สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ความคิดกลับบ้าน เจตจำนงทักษิณชินวัตร สร้างมติการเมือง คำประกาศผ่านการเสนอตัวกลับบ้าน ในสถานะอันเป็นเสมือนของขวัญปีใหม่ สองห้าหกห้า ของคุณทักษิณชินวัตร มีความแหลมคม แหลมคมและท้าทายในทางการเมือง ไม่เพียงแต่ท้าทายโดยตรงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งมีรากฐานมาจากหัวหน้าคณะรัฐประหาร เมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด หากแต่ยังหยั่งไปถึงที่มาแห่งการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นมวลมหาประชาชนในนามแห่งกปปส เท่ากับทดสอบต่อพลังแห่งอำนาจ เป็นความต้องการเดียวกันกับในยุคของนายปรีดีพนมยงค์ เป็นความต้องการเดียวกันในยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม ท้าทายในความเป็นไปได้อย่างยิ่ง หากมีการหยิบยกกรณีของนายปรีดีพนมยงค์ และกรณีของจอมพลป.พิบูลสงคราม มาเป็นคู่แห่งการเปรียบเทียบ กระนั้นก็จะมีกรณีของจอมพลถนอมกิติขจร เป็นความจริงที่กรณีของนายปรีดีพนมยงค์ต้องอยู่ปารีสจนสิ้นลม เป็นความจริงที่กรณีของจอมพลป.พิบูลสงครามต้องอยู่ที่ญี่ปุ่นจนสิ้นลม ได้กลับมาก็เพียงอังคาร แต่คำถามอันแหลมคมมากยิ่งกว่าก็คือ จอมพลถนอมกิติขจร จอมพลประภาสจารุเสถียร พันเอกณรงค์กิติขจรก็ถูกขับออกไป มิใช่หรือ เป็นการขับพร้อมกับฉายาของสามทรราช แล้วเหตุใดไม่ว่าจอมพลถนอมกิติขจร ไม่ว่าจอมพลประภาสจารุเสถียร ไม่ว่าพันเอกณรงค์กิติขจร ล้วนได้กลับ ไฉนคุณทักษิณชินวัตรจะไม่ได้กลับ หากนับจากประสบการณ์อันเป็นบทเรียนตั้งแต่ภายหลังรัฐประหารเมื่อปี สองห้าสี่เก้า เป็นต้นมา ใช่ว่าคุณทักษิณชินวัตรจะไม่เคยได้กลับ อย่างน้อยภายหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนธันวาคม สองห้าห้าศูนย์ ในรัฐบาลพรรคพลังประชาชน คุณทักษิณชินวัตรก็ได้กลับ ภาพการก้มกราบแผ่นดินอย่างจำหลักอยู่ การเสนอตัวกลับอีกครั้งหนึ่งของคุณทักษิณชินวัตรภายใต้สถานการณ์แห่งการเป็นของขวัญปีใหม่ ภายในปี สองห้าหกห้า จึงไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมาย ด้านหนึ่งอาศัยกระบวนการเลือกตั้งเหมือนที่เคย กลับในปี สองห้าห้าหนึ่ง ขณะเดียวกันด้านหนึ่ง ยืนยันการกลับมา ในแบบวางมือทางการเมืองดำรงอยู่ในแบบที่ปรึกษาและกลับมาเพื่อเลี้ยงหลานคำประกาศของคุณทักษิณชินวัตรในสถานการณ์ขึ้นศักราชใหม่ สองห้าหกห้า จึงดำเนินไป เหมือนกับเป็นการทดสอบและหยั่งเชิง ทดสอบพลังอย่างกระแสเป็นพลังที่มีอยู่ในหมู่มวลชนอันสะท้อนผ่านคะแนนและความนิยมต่อพรรคเพื่อไทยเป็นการหยั่งกระแส ว่าเป็นที่ต้องการเพียงใดคำประกาศจึงเหมือนเรียกร้องให้เกิดประชามติทางการเมือง ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองรอยร้าวร้าวลึกภายในระบอบประยุทธ์เลือกตั้งชุมพร กรณีการเปิดประเด็นมีการส่งทหารกว่า หนึ่งร้อย นายลงไปในพื้นที่เลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งชุมพรสะท้อนการ ต่อสู้อันเข้มข้นในทางการเมืองเหมือนกับระหว่าง ประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ หากแต่ยิ่งข่าวนี้เกิดอาการลากยาวออกไปมากเพียงใดยิ่งสะท้อน สภาวะอันสลับซับซ้อนยิ่งภายในส่วนประกอบของระบอบประยุทธ์ ระบอบประยุทธ์อันมีรากฐานจากรัฐประหาร เพราะภายในความขัดแย้งนี้แสดงให้เห็นถึงรอยร้าวที่ร้าวลึกทั้งภายในพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันหากยังเป็นการแยกออกมาจากกปปส.จากระบอบประยุทธ์ อย่าลืมเป็นอันขาดว่าพื้นที่ชุมพรเป็นพื้นที่เดิมของสองตระกูลใหญ่ซึ่งล้วนแต่เคยสวมเสื้อพรรคประชาธิปัตย์มาด้วยกัน และเขตหนึ่งเป็นเขตเดิมของนายชุมพลจุลไสย ภาพของนายชุมพลจุลไสย เป็นหน่อเนื้อเชื้อไขของพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนเพียงแต่เป็นส่วนใดของพรรค ประชาธิปัตย์ จึงเกิดการเบียดขบระหว่างสองตระกูล เมื่ออำนาจและบารมีของตระกูลใหม่แผ่ขยาย แผ่ผายขยายตัวก็จำเป็นที่ ครอบทับเหนืออำนาจ บารมีของตระกูลเก่า ยิ่งกว่าสายสัมพันธ์ของ จุลไสยอยู่กับใครคำตอบของคำถามนี้สามารถอ่านได้จากตอนที่นายชุมพลจุลไสย ถือปืนกล อูซี่คุ้มครองนายสุเทพเทือกสุบรรณออกจากสภา ตอบได้จากลูกช้างเป็นสสสังกัดรวมพลังประชาชาติไทย อย่าได้แปลกใจที่พรรคประชาธิปัตย์จะมอบหมายให้นายสาธิตวงศ์หนองเตยเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้ง คำถามอยู่ที่ว่าทำไมต้องมีทหาร หนึ่งร้อย กว่าลงไป การทำความเข้าใจเรื่องนี้จะต้องเริ่มต้นจากมติของพลังประชารัฐที่ส่งคนลงสมัครเฉพาะที่สงขลาและยกเว้นเขตหนึ่งชุมพรเอาไว้ ทำไมจึงเว้น ทำไมจึงกลับมติ ร่ำลือกันว่าที่เว้นเพราะเคยมีคำมั่นสัญญาจากขาใหญ่ในชุมพรว่าจะยกทีมเข้ามาสังกัดพรรคพลังประชารัฐ แต่ที่ต้องกลับมติเพราะคำมั่นไม่เป็นตามสัญญา เพียงชั่วข้ามคืนพรรคพลังประชารัฐก็ส่งคนของตนเองลงสมัคร พร้อมกับการปรากฏขึ้นของนายศิริศักดิ์อ่อนละไม พร้อมกับคำประกาศแพ้ไม่ได้ ภาพจึงสะท้อนให้เห็นถึงรอยร้าวอันร้าวลึก ทั้งในพรรคประชาธิปัตย์และระหว่างพรรคพลังประชารัฐ กับพรรคประชาธิปัตย์ ผีไม่ยอมเผาเงาไม่ยอมเหยียบในฐานะที่พรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำของรัฐบาล ในฐานะที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำของรัฐบาลสำคัญ หยิกเล็บย่อมเจ็บถึงมือ มิได้เป็นเนื้ออันมาจากมากประสบการณ์ของพลเอกประวิตร มิได้เป็นเนื้ออันทรงความหมายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หากแต่ยังเป็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง อาวุธลับ นำทักษิณกลับบ้าน สนิมเกิดแต่เนื้อ พลังประชารัฐ คำประกาศจากดูไบของคุณทักษิณชินวัตร คือการปักหมุด การต่อสู้ครั้งสำคัญ เหมือนกับเป้าหมายจะอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ในอีกด้านย่อมเท่ากับเป็นการเรียกร้องอย่างจริงจังไปยังพรรคอย่างพรรคเพื่อไทย ซึ่งมีบทบาทเป็นกองหน้าในสมรภูมิ คล้ายกับจะเน้นหนักไปยังยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ อันได้รับการเน้นย้ำอย่างจริงจัง นับแต่การประชุมใหญ่สามัญประจำปีเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ที่ขอนแก่น แต่อย่าลืมเป็นอันขาดว่ายุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ ด้านหลักย่อมขึ้นอยู่กับการเลือกตั้ง และหากไม่มีการเลือกตั้งอย่างเป็นการทั่วไปแล้วคำประกาศกลับบ้านภายในปี สองห้าหกห้า จะสำฤทธิ์ผลอย่างไร ทุกอย่างจึงดำเนินไปตามที่บรรดานักวิเคราะห์ทั้งจากรัฐบาลและจากปัญญาชนสาธารณะ ลงความเห็นตรงกันอย่าง จะเห็นเด่นชัดภายในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า เป็นความเด่นชัดเมื่อมีการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงได้ยินคำว่าญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ อารมณ์หลอนในทางการเมืองย่อมบังเกิดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างจะปฏิเสธไม่ได้ เป็นอาการหลอนจากสถานการณ์อันปรากฏก่อนวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกสี่ เป็นอาการหลอนอันส่งผลให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจำต้องใช้อำนาจตามมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญ ปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกจากตำแหน่ง หากมีการเคลื่อนไหวเหมือนกับในห้วงก่อนวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกสี่ หวนคืนมาอีกแนวโน้มการแจกกล้วยจะไม่ธรรมดา ถ้าไม่เตรียม กล้วยไว้เป็นหวี ก็ยากจะปลอดภัย กลยุทธ์การเมืองจากเดือนมกราคมไปยังเดือนพฤษภาคมมิได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อน หากแต่เล่นกันอย่างตรงไปตรงมา อาศัยเวทีของรัฐสภามาเป็นสนามในการประลองระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คำถามขึ้นอยู่กับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถเข้าไปกำกับกระบวนการภายในของพรรคพลังประชารัฐได้เพียงใด เพราะสนิมเกิดแต่เนื้อในของเรือเหล็กอย่างแน่นอน